พากันแหมคลิปครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ ปามาผ่อบรรยากาศเจ๊านะครับ บรรยากาศ ตอนเจ๊าครับ นี่หลัง หลังบ้านนะครับ ข้างบ้านนะครับเนาะ โอ้ วันนี้ได้เมนูมาครับ ไปตลาดมาครับ วันนี้ซื้อหน่อ <laughs> บ่มีหยังครับ บ่มีหยังกิน ซื้อหน่อมาครับ อ่า เฮามายำหน่อกันเลยครับ ติดตามรับชมนะครับ ครับ ก่อนอื่นก็เตรียมเครื่องนะครับเนาะ เตรียมพริกครับ พริก กระเทียม หอมแดงครับ คั่วใส่กระทะเลยครับพี่น้องเนาะ คั่วใส่กระทะเลยครับ เป็นอาหารเหนือๆ ครับ เป็นอาหารที่ย่างง่ายนะครับเนาะ มีน้ำปูด้วยครับ ใส่น้ำปูด้วยครับ ไผมีหอมมีหยังก็ใส่ไปนะครับเนาะ สุดยอดครับเมนูนี้ ครับ ก่อนอื่นก็แกะหน่อครับเนาะ เอามาซอยมายำครับ เอามาซอยแบบให้มันละเอียดนะครับเนาะ อ่า เตรียมเขียงพร้อมครับ ลงมือทำกันเลยครับเนาะ คั่วเสร็จแล้วก็เอาใส่ครกตำครับ ใส่ครกตำเลยครับเนาะ ตำให้มันแหลวครับ นี่ครับ ตำให้มันแหลว นี่ครับน้ำปูครับ เอาขาดบ่ได้ครับเมนูครับ น้ำปูใส่ไปครับเนาะ ใส่ต้นหอมด้วยครับ ไอ้ไผมีผักชีไปเรื่อยครับเนาะ ผักชีฝรั่งก็ใส่ไปครับ อันนี้น้ำปูครับ ใส่น้ำปูไปตวยครับ จะ อ่า ใส่ ใส่น้ำปูไปตวยครับ อัน กาจะหื้อดีครับ ไผมีใบ ใบขิงนะครับเนาะ ใบขิงก็เหมาะครับ ใส่ไปเลยครับ ตำไปเลยครับพี่น้อง ปรุงรสตามชอบนะครับ ใส่ ผงชูรส ใส่น้ำปลานะครับเนาะ ตามใจชอบครับ ครับเมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆครับ ไผก็ทำได้นะครับเนาะ เหมาะครับ ลาบจิ้นก็กินใกล้แล้วครับ <laughs> ใส่อัน ยำหน่อครับยำหน่อใส่น้ำปูครับ อาหารเหนือๆครับเนาะ อร่อยอร่อย สุดยอดเลยครับ เมนูนี้
เสร็จแล้วตักใส่จานครับพี่น้องครับ เหมาะครับ ว้า ใส่จานเลย เน้นๆเน้นๆ จานเลย มีสองจานนะครับบูดีกัน ยอดแล้วครับ ต่อต่อ นี่ครับ นี่ครับ อืมยำนอครับ ยำนอสูตรสั่งหนุ่ย <laughs> เจ้าครับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้องเนาะ เนาะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ได้สองจานครับพี่น้อง แบ่งได้สองจานครับ <laughs> สองครับ สุดยอดเลยครับ